ไม่ต้องพลาดผมจัดมาให้แล้วครับ วันนี้นะครับดูในรายการของตารางโปรแกรมฟุตบอลแล้วก็มีน้อยนะครับทุกคนเบาได้เบาถ้าเบาไม่ได้ก็จัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับตัวที่มันสวยสุดๆสวยจะจัดเอามาฝากทุกคนที่อยู่หน้าช่องแล้วกันนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปเนี่ยเรามาสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้สักหน่อยนะครับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเข้าวินไป1พลาดไป2นะครับบวกลบคูณหารแล้วก็เจ็บตัวกันไปนะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้มาขอแก้มือใหม่ละกันนะครับ หน้าช่องพลาดใช่ว่าในครอบครัวจะพลาดนะครับในครอบครัวของผมเนี่ยไม่ขอพูดอะไรมากนะครับนี่ ดูเอาละกันนะครับในเรื่องของตัวตลาดสดเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอันนี้เนี่ยแค่ผลงานของผมคนเดียวนะครับอย่างที่บอกในทุกๆคลิปและทุกๆครั้งนะครับว่าเข้ามาในครอบครัวของเราเนี่ยมันดียังไงในครอบครัวของเรานะครับมีทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรแนวทางดีๆไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับนี่ในเรื่องของตลาดสดเนี่ยนอกจากผมแล้วยังมีคนอื่นอีกมากมายนะครับที่จัดความฟินให้ทุกคนที่อยู่ในครอบครัวแบบนี้นะครับใครอยากได้แนวทางดีๆเหมือนคนในครอบครัวเนี่ยตามมาเจอกันได้นะครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่ที่สำคัญเนี่ยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพิ่มเพื่อนมาดูผลงานก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดสินใจนะครับทุกคนวันนี้ก็ดูตารางโปรแกรมฟุตบอลมาให้แล้วนะครับตัวที่มันสวยสุดๆสวยจะจัดเนี่ยเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการพบกันระหว่างแวร์เดอร์เบเมนพบกับไมนซ์ 05 ครับแวร์เดอร์เบเมนเองช่วงนี้เนี่ยเค้นฟอร์มเก่งไม่ออกเลยครับ2นัดล่าสุดของพวกเขายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยส่วนทางฝั่งของไมนซ์เองเริ่มเรียกขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองได้แล้วในนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะสตุตการ์ดมานะครับ2-0 วันนี้นะครับถึงแม้ว่าในเรื่อง head to head เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของแวร์เดอร์เบเมนที่เหนือกว่าแต่ผมดูจากกระแสเชิงลึกกระแสภายในที่เปิดมาให้ทางฝั่งของแวร์เดอร์เบเมนเองเนี่ยยังดูไม่น่าสนใจครับโมเมนตัมวันนี้มันเอ็นเอียงมาทางฝั่งของไมค์เพราะฉะนั้นรับบทเป็นพระรองทางฝั่งของไมค์มีโอกาสเทมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วมองไปที่ไมค์ 05 ได้เลยนะครับ และสำหรับตัวที่2นะครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนเป็นการพบกันระหว่างเลกาเนสพบกับราโยบาเยกาโนนะครับคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโนจะดีกว่านะครับเลกาเนสเองเป็นอีกหนึ่งทีมเนี่ยที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยแปลกเหลือเกินนะครับเกมที่พวกเขาได้เล่นในบ้าน4นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีแต่ในบ้านไม่ได้เรื่องครับทุกคนวันนี้ต้องมาเจอกับราโยบาเยกาโนซึ่งเกมที่พวกเขาออกมาเล่นนอกบ้านในบ้านเนี่ยทำได้ดีหมดนะครับในเรื่องของกระแสโมเมนตัมที่เปิดมาให้ทางฝั่งของราโยบาเยกาโนวันนี้ก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับเชื่อว่าไล่บี้ไล่บทก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ราโยบาเยกาโนได้เลยนะครับ และสำหรับเมนูสุดท้ายนะครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์พบกับเปตันนะครับคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของเปตันจะดีกว่านะครับผลงานตอนนี้เนี่ยดีเกินกว่าที่จะแพ้กลับไปนะครับบวกกับทางฝั่งของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เองประสบปัญหาภายในทีมของพวกเขาเองครับตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยครึ่งทีมครับทุกคนวันนี้นะครับในเรื่องของสถิติ head to head เนี่ยก็เป็นทางฝั่งของเปตันที่เหนือกว่านะครับในเรื่องของกระแสและกำแพงที่เปิดมาให้ทางฝั่งของแบล็คเบิร์นโรเวอร์วันนี้ก็มีการปรับไหลลงด้วยนะครับไหลลงแบบนี้เนี่ยร้อยทั้งร้อยไม่น่าที่จะรอดครับเพราะฉะนั้นแล้วรับบทเป็นพระรองทางฝั่งของเปตันจะดีกว่าครับเชื่อว่ามีแต้มกลับบ้านอย่างแน่นอนในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ3ตัวที่ให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักชอบก็จัดขัดก็สวนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ